เรื่องของลมหายใจ เป็นความเป็นความตายของมนุษย์ มนุษย์ที่ มีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะว่า หายใจได้ เวลาที่เราหายใจไม่ได้ เราก็เดือดร้อน ลมหายใจเป็นสิ่งสำคัญ แต่เป็นสิ่งเดียวที่มนุษย์ ไม่รู้สึกว่ามันมีความสำคัญเวลาที่มันมีอยู่ แต่เวลาที่มันไม่มีมันจะไม่มีมันจะหยุด มนุษย์จะเดือดร้อนทุกคนในชีวิตของเรามีหลายสิ่งหลายอย่าง มีคนหลายคนเวลามีอยู่นั้นไม่มีความสำคัญ บางคนอาจจะมองเห็นคุณพ่อคุณแม่เป็นเรื่องธรรมดา เห็นญาติพี่น้องเป็นเรื่องธรรมดาครูบาอาจารย์เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่เฉยๆต่อท่าน แต่เวลาที่ท่านไม่มีอยู่แล้วเดือดร้อนมาก ลมหายใจก็เช่นเดียวกัน เวลามีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่เนี่ยเฉยๆมองไม่เห็นคุณค่าของเขา แต่เวลาที่เขาจะไม่อยู่นี่ เดือดร้อนถึง โรงพยาบาลถึงรถถึงมือหมอ เครื่องออกซิเจน ปั๊มหัวใจช่วยหายใจมาแล้ว นั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่ามนุษย์ของเรานั้น กำลังลืมลมหายใจ หายใจทิ้ง หายใจไม่มีความหมาย ในแต่ละนาทีแต่ละนาทีนี่หายใจทิ้งกันมาตลอดเวลา เรากลับไปดูนะว่าบ้านเรา มีอะไรบ้างที่มีอยู่แต่เราไม่เคยสนใจว่ามีความสำคัญ นอกเหนือจากลมหายใจแล้วเนี่ย คนบางคน ใครบางคน ที่เราทนอยู่ทนดูทนเห็น อาจจะดูเหมือนว่าขวาง ไม่ค่อยให้ความสุขแก่เรา เวลามีเขาเรามีความรู้สึกว่า เฉยๆ แต่เวลาขาดเขาไปแล้วเนี่ย มันมีความหมายต่อชีวิตของเรามากว่า เราไม่น่า ละเลยขนาดนี้ ที่บอกว่าลมหายใจภัยใกล้ตัว ก็หมายความว่าเราประมาท ความประมาทเนี่ยเป็นหนทางแห่งความตาย ใครประมาทคนนั้นก็เหมือนคนตายแล้ว ตายแบบไหนตายทั้งเป็น ตายก่อนตายด้วยซ้ำไป แต่ถ้าคนไม่ประมาท ถึงตายแล้วก็เป็นอมตะ รู้จักว่าอะไรสำคัญ ใครสำคัญคนไหนสำคัญ ในช่วงนี้ลมหายใจของเรา เป็นลมหายใจที่เต็มไปด้วยยาพิษไวรัสต่างๆเราทุกคนต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน ปิดหน้าปิดตาคุยกัน ขนาดญาติพี่น้องพ่อแม่ลูก ก็ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันเพื่อนฝูง ก็ใส่หน้ากากเข้าหากัน เมื่อก่อนเรา มีสำนวนไทยโบราณว่า ใส่หน้ากากเข้าหากันเนี่ยหมายความว่า หลอกลวงกันไม่จริงใจต่อกันและวันนี้ก็เป็นเช่นนั้นคือต้องใส่หน้ากากเข้าหากันภัยใกล้ตัวเกิดขึ้นหรือยัง เกิดขึ้นแล้ว ภัยมาจากไหน มาจากการที่เราไม่ไว้ใจในลมหายใจของกันและกัน ว่าเขาจะพ่นพิษอะไร มีไวรัสตัวไหนใส่เราหรือไม่ เราเองก็ระวัง ไม่ให้ไวรัสจากตัวเรา พ่นไปถึงคนอื่น ขณะที่เขาไม่ใส่ เราก็มีความรู้สึกไม่ไว้ใจเขาว่า ไม่น่าจะปลอดภัยหรอกคนนี้ ขณะที่คน ว่าเคยรู้จักกันอยู่ด้วยกัน เป็นคนที่รักเราเรารักเขานับถือเขาเนี่ย ทุกอย่างไว้ใจหมดยกเว้นลมหายใจ กลายเป็นว่าลมหายใจเนี่ยเป็นภัยใกล้ตัว แม้คนที่เรารักเรายังไม่ไว้ใจลมหายใจของเขาเลยนะ อาตมาเปรียบเทียบให้เห็นให้เข้าใจ ว่าคนทุกวันนี้ อาจจะไว้ใจกันทุกด้านความรู้ความสามารถ เป็นกัลยาณมิตรยกเว้นไม่ไว้ใจลมหายใจของกันและกัน เกรงว่าจะมีพิษมีภัย เกิดขึ้นจากลมหายใจ ละเอียดที่สุดแล้วล่ะคุณโยม เมื่อก่อนเราบอกว่าไม่ไว้ใจกัน ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ไว้ใจลมหายใจของกันและกัน เพราะมันเป็นภัยใกล้ตัว นี่คือสิ่งที่ อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้นำไปคิดว่าลมหายใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ มีค่ามาก เวลาที่มีอยู่ เราไม่รู้จักคุณค่าของมัน แต่เวลาที่มันเป็นพิษเป็นภัยขึ้นมาเนี่ย หรือมันจะไม่อยู่กับเราละ เราจะเดือดร้อน กลับไปดูคนในบ้านของเรา ในออฟฟิศของเราในที่ทำงานของเราในวงสกุลของเราคนข้างเคียงเรา ว่ามีใครที่เป็นเหมือนลมหายใจไหม เป็นลมหายใจแบบไหน แบบเป็นพิษเป็นภัย หรือแบบ ที่เราไม่เคยใส่ใจเลยตอนมีเขาอยู่ ดูให้ดี พิจารณาให้ถ่องแท้ เพราะแง่คิดเรื่องลมหายใจ เป็นทั้งกัลยาณมิตร เป็นทั้งพิษทั้งภัย ขอเจริญพร